สวัสดีครับ ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับผม วันนี้เราพามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่เรา ส่งลูกค้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่วันนี้เราเอาซุ้มนะครับมาส่งให้ลูกค้านะครับผม แต่เดี๋ยวให้จะดูให้ให้ดูการตกแต่งบ้านของลูกค้านะครับ ลูกค้าอันนี้คือลูกค้าต่อเติมเองนะครับผมก็จะมีตรงโรงรถนะครับ แล้วก็ซุ้มตรงหน้าบ้าน นะครับ อันนี้เป็นซุ้มที่เรา เอามาตั้งให้ลูกค้านะครับผมคือลูกค้าสั่ง สั่งเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับขนาด สามคูณสามนะครับผมพื้นเป็นพื้นไม้มะค่านะครับ นะครับผม นะครับ อันนี้ แล้วก็ ตัวบ้านหลังนี้คือ ผมเคยเอาลงแล้วนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่า มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยแต่วันนี้คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมพา เดินดูบรรยากาศนะครับ ตรงนู้นจะเป็นโรงรถของลูกค้านะครับ อันนี้คือลูกค้าต่อเติมต่างหากนะครับตอนนี้เราก็ มาตีฝ้าให้นะครับเป็นงานต่อเติมนิดหน่อย นะครับผม ส่วนตัวบ้านนี่ เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน อันนี้ <laughs> พี่เขาทำเองเลยนะครับ ทาสีเอง อันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับ กำลังทาสี <laughs> ครับขึ้นมาก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นประตูเปิดปิดนะครับ ข้างหน้านี้นะครับผมทางเข้า อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่ครับ จะเป็นประตูเปิดปิด ด้านหน้านะครับผม ขึ้นบันไดขึ้นมานะครับก็จะเจอประตู เปิดออกไป ครับ ตรงนี้จะเป็น ซุ้มนั่งเล่นนะครับผมมีเก้าอี้พนักพิง นะครับ พื้นที่ แล้วก็เดิน เข้ามาตรงนี้จะเป็น อีกหนึ่งห้องนะครับตรงนี้ลูกค้าจัดเป็น ห้องพระนะครับผม ตอนแรกที่ผมถ่ายหลัง ที่ยังไม่เสร็จคือลูกค้าจะทำเป็นห้องโถงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าทำเป็นห้องพระ นะครับตีฝ้าให้ พร้อมระบบไฟนะครับผม นี่ครับ โอเค ถัดมาจะเป็น ห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนของลูกค้าแล้วก็มีระเบียงด้านหน้า นะครับ นะครับการตกแต่ง บ้านของลูกค้านะครับอันนี้จะเป็น ระเบียงทางเดินนะครับ กว้างนี่ครับเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวไปนะครับ ถึงข้างหลังเลยนะครับผม อันนี้ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง อันนี้อาจจะเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องนอนนะครับผมอีกหนึ่งห้องนะครับ มีตู้เสื้อผ้า อันนี้เดินตรงเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ลูกค้าก็กำลัง นำเฟอร์นิเจอร์เข้ามา ใส่นะครับผม แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ผนังก็เป็นเฟียมนะครับผมนะครับมี บานวีโก้นะครับเปิดปิด บานกระทุ้งนะครับผม อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ครับห้องครัว เดินออกไปก็ทะลุตรงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันแล้วกันครับ อันนี้เป็นข้างล่างลูกค้าก็ ปูกระเบื้องนะครับผมทับนะครับ นะครับก็ปูกระเบื้อง นี่ครับ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ ไปทานข้าวนะครับมีสามารถจอดรถได้นะครับผม บ้านหลังนี้ครับสูงสองเมตรนะครับเห็นไหมครับ สามารถจอดรถได้อันนี้คือรถ ยกสูงนะครับผม นะครับสามารถเข้าไปจอดได้ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ อันนี้คือลูกค้าต่อเติมต่างหากนะครับผม นะครับ นี้ด้านข้างก็จะไปถึงนู่นนะครับ ของเราก็จะเป็นส่วนของงานไม้นะครับ ส่วนลูกค้าก็เป็น ของงานปูนต่อเติมต่างหาก นะครับ หลังคาคลุมนี้ลูกค้าก็ต่อเติมเข้ามาเพื่อคุมบันไดนะครับผมกันแดดกันฝน นะครับได้ นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ของ โรงจอดรถนะครับตอนนี้ลูกค้าก็ กำลังต่อเติมมุงหลังคาอยู่ นะครับดูสวนที่ลูกค้าจัดครับ สวยมากครับผม ดูต้นไม้ครับต้นใหญ่ๆนั่นนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง เนี่ยครับ
พี่เปียก็ต้องทาเชิงชายสีโอ๊กอีกทีนึง ถูกไหม
ครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ให้ดูรายละเอียด
ทาเป็นสี
นะครับผมเผื่อลูกค้าแบบ
ไม่เดี๋ยวเขาก็ทาเป็นสีเดียวกับพ่อ
ท่านไหนสนใจหรือว่า ซื้อบ้านของเราไปแล้วนะครับ ก็สามารถตกแต่งแบบนี้ได้นะครับผม
เออทาสีนั้น
ไปเป็นไกด์นะครับ
เออ มันจะสวย
ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ มีบ้านดีดสูงนะครับผม สามารถทำแบบนี้ได้ จัดสวน สวยนะครับ
มีช้างด้วยตั้งหลายเชือก
มีซุ้ม นะครับผม
เดี๋ยวจะมีม้ายักษ์เขาจะใส่ม้าข้างหลัง
เนี่ยครับ อืม
อ้าวจริงๆเขาเขาซื้อมาแล้วเขาสั่งแล้ว
โอเคครับผม
ม้าเป็นคอกเลย
วันนี้ก็ให้ดูนะครับ
หรือว่าเป็นฐาน
การ
ม้าเขาจะวิ่ง
ต่อเติมบ้านของลูกค้านะครับผม
วิ่งอยู่ไหนสี่ตัว
วันนี้
อ้าว
หลังนี้ก็คือผมเคยเอาลงแล้วนะครับ หลังหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับผม วันนี้ก็ให้มาดู การต่อเติมการจัดสวนนะครับ ของลูกค้า นะครับผม โอเคครับ ถ้ายังไงก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของร้านเรานะครับ วันนี้ร้านผู้หยอดก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ